พวกคุณคิดจริงๆเหรอว่าคนธรรมดาอย่างผมไม่คู่ควรกับพวกชนชั้นสูงแบบคุณพวกคุณเอาอะไรมาตัดสินเหรอ
คุณก็รู้ว่าฉันไม่ได้คิดแบบนั้น
ผมรู้ว่าคุณไม่คิดแต่เขาคิด คิดว่ามีหน้ามีตาแล้วดูถูกคนอื่นได้เหรอ ความสัมพันธ์ครั้งก่อนเธอทำพลาดเพราะงี้ฉันก็เลยไม่อยากเห็นเธอทำผิดพลาดซ้ำสองอีกเข้าใจไหม ถ้าอยากคบใครสักคนอย่างน้อยก็หาคนที่ดีกว่าฉันสิจริงไหม แล้วไอ้เด็กนั่นเป็นใครเธอเห็นอะไรในตัวเขาเหรอ ถ้างั้นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าก็ดูถูกเขาได้ใช่ไหมใจแคบ ถ้างั้นวันหนึ่งผมได้ดีผมจะไม่มีวันเป็นแบบเขาก่อนหน้านี้คุณวิจารณ์วิถีชีวิตผมกับเพื่อนตอนนี้เพื่อนคุณก็มาดูถูกผมผมจะบ่นบ้างมันผิดตรงไหน
เย่ตงลี่
เธอจะเล่นสนุกกับเขายังไงก็เชิญ นั่นเป็นเรื่องของเธอแต่เธอไม่ควรพาเขามาเจอพวกเราในงานนี้ นี่เธออยากให้เราทุกคนเล่นกับเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ
เอาสิ
ดื่ม
ที่จริงเราคล้ายกันอยู่นะ เราคอยอารักขาเหมืองทอง แต่สุดท้ายแล้วยังไง เราก็ยังหิวโหย
หมายความว่ายังไง
ตอนที่ฉันอยู่ทะยานฟ้ากรุ๊ป สื่อหลายสำนักแอบมาหาฉันอยู่ตลอดเลย ขอให้บอกข้อมูลวงใน ฉันไม่เคยทำ แล้วดูสิเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่บอกพวกเขา แต่คนอื่นก็บอก สรุปคือ แม้แต่เงินก็ไม่ได้ มั่นคงในบริษัทก็ไม่ใช่ ตอนนี้ฉันอยากพูดอะไรกับตัวเองสักคำ โง่ โง่ที่ไม่รู้จักวิธีโกยเงิน ดื่ม จะบอกอะไรให้นะ บางครั้งการหาเงินก็ไม่ได้ยากเย็น แค่พูดไม่กี่คำ ก็หาเงิน20,000 หยวนได้แล้ว <laughs> แล้วก็นะ นายควรเรียนรู้จากประสบการณ์ของฉันนะ ถ้าเจออะไรแบบนี้ อย่าดื้อดึงไปเลย ในสังคมนี้ การได้มีเงินอยู่ในมือ นั่นแหละสำคัญที่สุดละ ว่าแต่ ในเมื่อเรื่องในไทยแดงขึ้นมาแล้ว พวกนายคงหัวหมุนกันหมดแล้วใช่ไหม เท่าที่ฉันรู้ ทีมประชาสัมพันธ์ที่ดูแลจอมพลังน้อยคือ DL ใช่ไหม ทำไมไม่มีความเคลื่อนไหวจากพวกเขาเลย
ยังไม่ต้องพูดถึง DL หรอก พวกเขาเพิ่งจะโยนความผิดให้เรา พวกเขาสั่งให้หาว่านมที่ผลิตในไทยบกพร่องตรงไหน และชุดที่ผลิตที่นี่ด้วย เราจะได้พิสูจน์ว่าชุดที่ผลิตที่นี่ต่างจากชุดที่ผลิตที่ไทย พวกเขาก็พูดง่ายๆ แต่พวกเราต้องทำงานเยี่ยงทาส สั่งนะง่าย เราสิต้องทำ
<sighs>
คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าคุณจะยกโทษให้ผมไหม ผมไม่รู้ว่าคุณจะยอมเจอหน้าผมไหม ผมเลยทำได้แค่รอคุณตรงนี้
มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมมารอตั้งแต่เที่ยง
ไม่ต้องทำงานเหรอ
ผมจะไม่ไปทำงาน ถ้าวันนี้ผมไม่ได้เจอคุณ พรุ่งนี้ผมก็จะมาอีก จนกว่าจะได้เจอคุณ ผมแค่อยากเจอคุณ ผมรู้ว่า คุณยังโกรธผมอยู่ คุณไม่รับสายผมเลย ข้อความก็ไม่ตอบ แต่รู้อะไรไหมครับ 2-3 วันที่ผ่านมาผมนอนไม่หลับเลย ทุกครั้งที่หลับตาผมคิดถึงแต่คุณคนเดียว ผมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ผมรู้แค่ว่า ถ้าไม่ได้เจอคุณ หรือได้ยินเสียงคุณ ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย ใช่ ผมก็เหมือนคนโง่คนหนึ่ง ผมเป็นแค่หุ่นเชิดที่เขียนโค้ดได้ ผมไม่รู้จักคิดถึงความรู้สึกคุณ ผมปลอบใจคุณไม่เป็น แต่ไม่ว่ายังไงคุณจะตีหรือจะด่าผมก็ตาม ผมก็แค่อยากเห็นหน้าคุณ
ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะ